สวัสดีครับคุณผู้ชม เรามาดูกันว่าผมจะสุ่มได้อะไรกันดีกว่า โอ้ เกลือ โอ้ เกลืออีกแล้ว โอ้ เกลือซ้ำเกลือซ้อนจริงๆเลย คลิปเปิดตัวเท่านั้น ซึ่งเกิดมาตอนแรก สำหรับการเล่นทีวีแมนง่ายๆ ผมรู้สึกเลยว่า ถ้าวางแบบเนี้ยโอเคมาก ชิล ตอนแรกชิลๆครับ ไม่ได้ยากอะไร ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ แต่ผมมารีวิวทีหลัง ตัวที่สองก็มาแล้ว รัวชิลครับ ชิลมาก ดูซิจะได้เวลาสักเท่าไหร่ ตัวนี้ถ้าโหมด Easy skip ก็ได้ แต่ถ้าจะ skip ต้องมีสองตัวขึ้นไปก่อน ถึงจะ skip จะโอเคสุด เพราะมันจะเล่นง่ายเลย เปิดเลย auto skip ดูซิจะได้สักกี่นาที ตัวนี้เล่นชิวๆได้ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะตีเข้ามา แต่อย่าเผลอนะ หนึ่งข้อที่สำคัญคือ อัพแค่ถึงเลเวลสามก็พอ ไม่จำเป็นต้องอัพถึงเลเวลสี่ก็ได้ แค่นี้ก็พอผ่านด่านโหมด Easy ง่ายๆแล้ว แล้วก็ไปอัพตัวอื่นให้เป็นเลเวลสามดีกว่า คุ้มค่ากว่าเยอะ ตอนนี้มีหกตัว ชิลเลย ชิลไปเลยหลาย wave ขั้นต่ำสำหรับบอส ถ้าจะตีบอสให้ตายเลยก็น่าจะประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ตัว อัพถึงเลเวลสามก็พอ ตัวที่เล่นในโหมด Easy แล้วเดือดร้อนน้อยที่สุดก็คือตัวนี้แหละ ถ้าสำหรับในตอนนี้ที่ผมมีนะ เป็นตัวระดับแรที่ความสามารถใช้ได้เลย ตอนนี้สิบตัวเลเวลสามกันหมดแล้ว เวลาเพิ่งผ่านไปแค่ห้านาทีเอง เร็วมาก ลองดูซิว่า สิบสอง ตัวสามารถผ่านได้หรือไม่ ถ้า สิบสอง ตัวผ่านได้ แปลว่าคุณสามารถทิ้งมือถือไว้ ปล่อยไปทำอย่างอื่นได้ ตั้ง สาม นาที สองถึงสาม นาที ชิล แต่ต้องเบี้ยวสามทั้งหมดนะ ถึงจะโอเค ตอนนี้ผมก็ได้เร่งเวลาคลิปเป็นจังหวะจังหวะ น่าจะปรับตัวกันไม่ทันเลยละสิ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวฟ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์การผ่าน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เปอร์เซ็นต์ complete เสร็จแล้ว ดูซิว่า หก ตัว ไอ้ สิบสอง ตัวสามารถผ่านได้หรือไม่ โอเค สามารถผ่านได้ จบเวลาไปที่ เจ็ด นาที สามสิบเอ็ด วินาที ตอนนี้เราก็ลองมาทดสอบดูว่า Speakerman ธรรมดาจะช่วยได้แค่ไหนกันดีกว่านะครับ เรามาดูกันว่า Speakerman จะทำเวลาได้เร็วแค่ไหน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราคิดว่าแพ้แน่ตอนนี้ Speakerman สี่ตัวแล้วน่าจะผ่านได้ง่ายขึ้นแนวทางการวาง Large Cameraman ต้องวางใกล้ๆ ใกล้ๆ แต่อย่าใกล้มาก ให้วางสักประมาณกลางกล่องตรงนี้ ให้ชนกัน จะโอเคที่สุด ตีแล้วมันจะครอบคลุมที่สุด แต่สำหรับ Speakerman แล้ว ตัวเล็กต้องวางสักระยะประมาณนี้ ชนตรงนี้แล้วก็วาง แต่ แต่ตัวนี้มันเข้าใกล้ไปข้อดีของ Speakerman คือ ราคาถูก อัพเต็มไว แต่ข้อเสียคือ damage เบามาก เบาเกินไป คือง่ายถ้าจะสู้กับบอสของในโหมด Easy บอส Toilet จะต้องใช้หลายตัวช่วยกันตี ไม่งั้นไม่ทัน ต้องตีแล้วขายทิ้งกี่รอบถึงจะเอาอยู่ ถ้าเล่นโซโล่ ตอนนี้ผมก็วางต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าสูงสุดในการวางคือ สิบห้า ตัวนะครับ ดูตามนี้เลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ แล้วก็บวกอีกหนึ่งตัวที่เกินมา ได้แค่ สิบห้า ตัวเองครับ ซึ่งถ้าเล่นในโหมดนี้ต้องใช้ความชำนาญในการขายทิ้งและ และก็วางให้เร็ว ถ้าเราจะปิดมันเร็วๆ เดี๋ยวพี่โชว์เองว่าจะขายและขายและวางเร็วแค่ไหน
คิดว่า Speaker Man ไหวแค่ไหนในการ solo solo โหมด easy ส่วน Large Cameraman คิดว่า เต็มสิบให้เท่าไหร่ในการกันบ้าน
ลองคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับว่า Speaker Man กับ Large Camera Man เต็มสิบในการป้องกันให้เท่าไหร่ และก็คอมเมนต์ด้วยว่าเต็มสิบ Large Camera Man กับ Speaker Man ทำเวลาโอเคใช้ได้ไหม เขาจะได้เผื่อเห็นคลิปของพี่เขาจะดูนะครับ ไม่พอครับไม่ทันไม่ทัน Speedrun Speedrun แบบสุดๆ speedrun แบบรีบร้อน รีบจบไวๆ รีบมาก โอ้ ผมทำไม่ทัน ผมทำไม่ทัน ไม่ขายละ วางแล้ววางแล้ว อุ้ย ผมวางไม่ทัน ตอนนี้คือรนมากๆ เร็วจนไม่ทันกดเลย รีบร้อนสุดๆ ตอนนี้คือผมรีบมาก รีบแบบสุดๆ รีบจนวางแทบไม่ทันเลย จะได้รีบปิดมัน มันใกล้ตายแล้ว รอบนี้ผมจะทำดูว่า ไม่ต้องปล่อยให้บอสผ่านก็ได้ อ๋อ ตอนนี้ขายขายขาย ทันไหมทันไหม เรียบร้อยครับ สิบสอง นาที สามสิบสอง วินาที จริงๆ เร็วกว่านี้ได้นะครับ สัก สิบสอง นาที ยี่สิบ วิ ซึ่งสรุปผลได้เลยว่า Large Camera Man สามารถป้องกันได้ภายในรอบเดียวโดยไม่ต้องขายทิ้ง ไม่เหมือนกับ Speaker Man ตัวเล็กที่ต้องวาง วางปั๊บกันรอบแรกผ่านเสร็จ รอบสองต้องขายทิ้งแล้วก็ซื้อซื้อวางใหม่ เพื่อเพื่อรีบทำเกมให้เร็ว ประมาณสองรอบนิดๆ คิดว่าก็โอเคถ้าคุณมือไวดี มันน่าจะวางได้มากกว่า สิบห้า ตัวสำหรับ common กับ uncommon เนี่ย ควรวางได้มากกว่า สิบห้า ตัว อย่างน้อยขอสัก สิบแปด ตัวเถอะ ส่วนระดับ rare ให้ได้สัก สิบหก ตัวก็พอ ส่วนพอระดับ Epic ขึ้นไปก็ สิบห้า ตัว ก็น่าจะดี เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถชน เอ่อ ตากล้องผู้หญิงปืนพก และทีวีแมนกันนะครับ สำหรับคลิป Toilet Tower Defense ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิป อี พี ที่สาม จะปล่อยมาในรอบวันถัดไปนะครับ บาย